หลังจากได้มีข้อตกลงในการหยุดยิงเบื้องต้น 72 ชั่วโมง ซึ่งจะครบกำหนดเที่ยงของวันพรุ่งนี้ครับแต่จนถึงเวลาปัจจุบันท่าทีของกัมพูชายังคงเป็นปฏิปักษ์กับไทยนะครับและยังคงยั่วยุต่อเนื่องตามแนวชายแดนนะครับและสิ่งสำคัญณเวลานี้ฮะในข้อตกลงสำคัญจาก GBC ร่วมเก็บกู้ทุ่นระเบิดแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเราสังเวย อวัยวะของทหารไทยเป็นรายที่ 11 แล้วนี่เป็นความสูญเสียจากการที่เราเซ็นข้อตกลงในการหยุดยิงกันไปและไม่มีทีท่าว่ากัมพูชาจะดำเนินการแบบนั้นคำถามคือเราจะเซ็นและรอจนถึงเมื่อไหร่และจะจบประเด็นชายแดนไทยกัมพูชาได้อย่างไรเริ่มต้นจากข่าวความสูญเสียวันนี้นะครับเพจกองทัพบกทันกระแสโพสต์ข้อความบอกว่าสัตโสมอีกแล้วทหารไทยเหยียบกับระเบิดหลังเข้าเก็บกู้พื้นที่กัมพูชาต้องชัดเจนเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดนะครับนี่ถือเป็นเหตุการณ์ที่ทหารไทยได้รับบาดเจ็บจากทุ่นระเบิดครั้งที่ 11 นับจากความขัดแย้งไทยกัมพูชาปะทุขึ้นเมื่อปลายเดือนพฤษภาคม เป็นต้นมาโดยครั้งที่ 10 นั้นทหารไทยเพิ่งประสบเหตุเหยียบทุ่นระเบิดในพื้นที่เดียวกันคือสัตโสมเมื่อ 27 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับก่อนข้อตกลงหยุดยิงจะมีผลในตอนเที่ยงเพียงไม่กี่นาทีทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บ2นายคือพลทหารนรินทร์เงาไพรเหยียบทุ่นระเบิดที่ทหารกัมพูชาวางไว้ได้รับบาดเจ็บสาหัสบริเวณขาข้างซ้ายนะครับและวันนี้เนี่ยทางเพจก็ได้รายงานข้อความว่าทหารไทยก็เสียขาอีกแล้วเป็นรายที่ 11 นะครับ โดยเพจ Army Military Force ครับรายงานว่าทหารไทยตอนนี้ปฏิบัติการเข้าเคลียร์พื้นที่บริเวณเนิน 350 ได้ทำการเก็บกู้โดรนพลีชีพ FPV ของฝ่ายกัมพูชาที่ตกอยู่ในสภาพสมบูรณ์จากการตรวจสอบเบื้องต้นก็พบว่าโดรนลำดังกล่าวถูกดัดแปลงอย่างเป็นระบบเพื่อติดตั้งลูกกระสุนปืนคอหวังผลในการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินและฐานที่มั่นของไทยในช่วงการปะทะกันก่อนหยุดยิงนะครับคาดว่าโดรนลำดังกล่าวเกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคหรือสูญเสียสัญญาณควบคุมในระหว่างปฏิบัติการ ส่งผลให้ตกลงในพื้นที่ก่อนจะเข้าถึงเป้าหมายและเกิดการระเบิดขึ้น ทั้งนี้ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือ EOD ได้เข้าดำเนินการนิรภัยวัตถุระเบิดและเคลื่อนย้ายโดรนลำดังกล่าวไปตรวจสอบเพื่อประเมินขีดความสามารถทางเทคโนโลยีและการทำสงครามโดรนของฝ่ายตรงข้ามต่อไปนะครับ ภาพรวมณเวลานี้ทหารเข้าเคลียร์พื้นที่นะครับเข้าไปสถาปนาความมั่นคงและยังรวมถึงการเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามพื้นที่ต่างๆนะครับขณะเดียวกันเนี่ยก็มีรายงานในส่วนของทหารไทยนะฮะเมื่อสักครู่ที่ได้รับบาดเจ็บเหยียบเข้ากับทุ่นระเบิดนะครับนี่เป็นสถานการณ์ที่ทำให้เห็นว่ายังคงไม่สามารถนะครับที่จะละเลยนะครับความปลอดภัยของกำลังพลในพื้นที่ไปได้และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สิ่งที่ไปเซ็นกันไปในข้อตกลงระหว่างไทยและกัมพูชานั้นก็ไม่สามารถจะดำเนินการได้อย่างที่คุยกันกลับเข้าหน้าครับเราคุยกันกับคุณผู้ชมเนี่ยนะครับเราจะต้องย้ำในส่วนของข้อตกลงสำคัญของไทยและกัมพูชาถ้าไม่สามารถทำได้ก็ไม่ควรที่จะเซ็นกันต่อไปและที่สำคัญความเสียหายใครจะเป็นคนรับผิดชอบความเสียหายนอกเหนือจากประชาชนนะฮะทหารแล้วยังนับรวมถึงทรัพย์สินของคนไทยด้วยชวนคุณผู้ชมไปในพื้นที่บ้านเรือนประชาชนใกล้กับปราสาทตาควายที่จังหวัดสุรินทร์นะครับหลังจากที่ออกจากศูนย์อพยพกลับเข้าสู่บ้านเรือนประชาชนแล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าร่องรอยความเสียหายเต็มไปหมดเลยนะครับบริเวณตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ได้รับผลกระทบจากการปะทะระหว่างทหารไทยและทหารฝั่งกัมพูชา 8-27 ธันวาคมในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ก่อนที่การประชุม GBC จะได้มีการลงนามข้อตกลงหยุดยิงกันเป็นเวลา 72 ชั่วโมงนะครับนางสาววิมลเป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่สีแดงใกล้กับปราสาทตาควายอำเภอพนมดงรักพาผู้สื่อข่าวดูสภาพความเสียหายของบ้านเรือนและทรัพย์สินอื่นๆประชาชนที่ถูกสะเก็ดระเบิดจากกระสุนลูกปืนใหญ่ที่ฝั่งกัมพูชายิงเข้ามาตกในหมู่บ้านเสียหายจำนวนหลายหลังยังไม่รวมพื้นที่ทางการเกษตรที่ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากซึ่งยังไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบได้นะครับเพราะเป็นพื้นที่อันตรายที่ยังคงรอการสำรวจโชคดีที่ช่วงระหว่างกระสุนตกนั้นชาวบ้านอพยพกันออกไปหมดแล้วถ้าเกิดอพยพช้าความเสียหายจะเกิดขึ้นต่อชีวิตและร่างกายแน่นอนการปะทะในครั้งนี้ชาวบ้านบอกเลยนะครับว่าหนักมากชุดชรบต้องกินนอนกันอยู่ในหลุมบังเกอร์หลบภัยตลอดช่วงที่มีการปะทะบ้านเรือนได้รับความเสียหายหนักๆเนี่ยนะครับ 4-5 หลังโดนสะเก็ดระเบิดอีกประมาณ10กว่าหลังพื้นที่ทางการเกษตรตอนนี้ยังไม่ได้สำรวจแต่คาดว่าเสียหายเยอะอยู่เหมือนกันประชาชนในพื้นที่ยังไม่ได้ให้เข้ามาในตอนนี้เพราะยังคงเป็นพื้นที่สีแดงนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ได้เน้นย้ำนะครับว่าสถานการณ์การสู้รบในรอบนี้จำเป็นต้องให้ตำรวจชุด EOD เข้าไปเคลียร์ในพื้นที่หมู่บ้านให้ปลอดภัยจึงจะให้ชาวบ้านกลับเข้ายังพื้นที่ได้ส่วนด้านการเตรียมการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยในด้านบ้านเรือนทรัพย์สินและสัตว์เลี้ยงที่เสียหายสามารถใช้เงินนะครับสาธารณภัยฉุกเฉินช่วยเหลือได้คือจ่ายเงินชดเชยครอบครัวละ 5,000 นะฮะจังหวัดสุรินทร์มีฐานข้อมูลผู้อพยพที่เคยลงทะเบียนเอาไว้จำนวน 80,000 ครัวเรือนจึงไม่ต้องทำการสำรวจใหม่แต่ในรอบนี้ผู้ประสบภัยเพิ่มขึ้นเป็น 100,000 ครัวเรือนจึงแจ้งให้ผู้ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนไว้ในรอบก่อนอีกกว่า 20,000 ครัวเรือนไปแจ้งกับผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อรวบรวมรายชื่อให้จังหวัดเสนอรัฐบาลช่วยเหลือเพิ่มเติมต่อไปนะครับ ท่าทีไม่เพียงแต่ทหารในแต่ละพื้นที่เท่านั้นนะครับยังรวมถึงผู้นำของประเทศต่างๆผู้นำของกัมพูชายังคงออกมาโพสต์ข้อความทาง Facebook และบอกว่าการเซ็นข้อตกลงหยุดยิงไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้แต่ระหว่างบรรทัดนั้นดูเหมือนจะพุ่งตรงไปที่การปรับเปลี่ยนเส้นเขตแดนหรือไม่โพสต์ของฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาอธิบายเหมือนเป็นการปลอบใจประชาชนชาวกัมพูชาเองนะครับโดยบอกว่าการประชุมระหว่างสองชาติคือไทยและกัมพูชานั้นมีข้อตกลงที่เราให้ความสำคัญสูงสุดคือสันติภาพและการพัฒนายึดมั่นในการสนับสนุนและปฏิบัติตามระเบียบภูมิภาคและระเบียบโลกโดยสุจริตนะครับแล้วก็บอกว่าการตัดสินใจยอมหยุดยิงมิได้หมายความว่ากัมพูชายอมแพ้หรือยินยอมแลกบูรณภาพแห่งดินแดนกับสันติภาพและยิ่งไม่ใช่การสูญเสียศักยภาพหรือการสละสิทธิ์ในการป้องกันตนเอง ตรงกันข้ามการตัดสินใจครั้งนี้สะท้อนให้เห็นว่ากัมพูชาเลือกหนทางแห่งสันติภาพและให้ความสำคัญสูงสุดกับชีวิตความเป็นอยู่และความปลอดภัยของประชาชนแม้ต้องเผชิญแรงกดดันหรือความยากลำบากใดๆก็ตาม แม้เรายังสามารถต่อสู้ต่อไปได้ แต่ในฐานะประเทศขนาดเล็ก กัมพูชาบอกว่าเราไม่ได้ประโยชน์ใดเลยกับการยืดเยื้อของการสู้รบ ขณะนี้มีประชาชนผู้พลัดถิ่นมากกว่าครึ่งล้านคนรอวันจะได้กลับบ้าน เด็กหลายพันคนรอวันจะได้กลับไปเรียนหนังสือและครอบครัวทหารและตำรวจนับพันเฝ้ารอการกลับมาของบิดาสามีบุตรและญาติพี่น้องของเขาครับ ดังนั้นในเมื่อโอกาสในการแก้ไขข้อพิพาทชายแดนด้วยสันติวิธียังคงมีอยู่ รัฐบาลจึงตัดสินใจเลือกการเจรจาเพื่อยุติการสู้รบก่อนที่สถานการณ์จะลุกลามใหญ่โตยิ่งไปกว่านี้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนความเจ็บปวดและความสูญเสียของประชาชน ก่อนจะบอกนะครับว่าพลเรือนชาวกัมพูชาเสียชีวิตไป32และบาดเจ็บกว่า93ราย และบอกว่าการหยุดยิงทันทีณที่ตั้งหมายความว่ากำลังทหารของทั้งสองฝ่ายต้องหยุดยิงและคงกำลังอยู่ณที่ตั้งประจำการ ในขณะที่เริ่มบังคับการหยุดยิงและย้ำว่าการคงกำลังในพื้นที่ได้รับการรับรองร่วมกันอย่างเป็นทางการจากทั้งสองฝ่ายว่าไม่เกี่ยวข้องกับการกำหนดเส้นเขตแดนระหว่างสองประเทศซึ่งได้มีการระบุไว้อย่างชัดเจนในแถลงการร่วมของการประชุม GBC ครับ และทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องจะใช้กลไก JBC กลับมาดำเนินงานวัดและปักปันเขตแดนโดยเร็วที่สุดโดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนที่ได้รับผลกระทบและเคยมีประชาชนอาศัยอยู่เพื่อสร้างสันติภาพที่ยั่งยืน เงื่อนไขการหยุดยิงเปิดทางให้ประชาชนผู้พลัดถิ่นในพื้นที่ชายแดนเดินทางกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยมีศักดิ์ศรีและปราศจากอุปสรรคครับ สิ่งที่ฮุนมาเน็ตพูดแบบนี้สะท้อนว่าเขาไม่ได้เอาพื้นที่ที่เราได้ยึดเอาไว้ในช่วงการสู้รบจำได้ใช่ไหมฮะทั้งพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองย่าแก้วหรือแม้แต่กระทั่งคลองแผงซึ่งเป็นพื้นที่ตามเส้นปฏิบัติการแผนที่1 ต่อ 50,000 ของเราเนี่ย ฮุนมาเน็ตพยายามจะบอกว่าจุดที่ทหารไทยยึดอยู่ตรงนี้ ไม่นับรวมว่านั่นคือเขตแดนของคุณนะเขากำลังบอกแบบนี้แล้วเขาจะประชุม JBC โดยเร็วที่สุดคือต้นเดือนนะฮะมกราคมต้นเดือนมกราคมภายใน1สัปดาห์เขาจะขอประชุม JBC เลยเพราะเขารู้ว่าเขาเสียเปรียบจากการที่ทหารไทยตอนนี้ยึดกุมพื้นที่เอาไว้แต่ทำให้วันนี้เนี่ยกองทัพไทยก็ต้องแถลงโต้ว่าเรายึดพื้นที่ตามอัตราส่วน1 ต่อ 50,000 และเราใช้พยานหลักฐานเป็นตัววัดต่อจากนี้ขึ้นอยู่กับการคุยกันในวง JBC อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมครับท่าทีของกัมพูชานั้นยังคงยั่วยุต่อเนื่องนะครับล่าสุดโฆษกกองทัพบกพลตรีวินไทยสุวารีได้ออกมาแถลงนะครับแล้วบอกว่าท่าทีกัมพูชายั่วยุและยังแสดงท่าทีเป็นปฏิปักษ์อยู่ครับโดยพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกท่านเปิดเผยรายงานจากกองทัพภาคที่2ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาตรวจพบอากาศยานไร้คนขับบินจากฝั่งกัมพูชาล้ำเข้ามาในเขตอธิปไตยของประเทศไทยเป็นจำนวนกว่า100 ลำโดยเฉพาะในพื้นที่ช่องบกและช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีเขาสัตโสมจังหวัดศรีสะเกษและช่องสายตะกูจังหวัดบุรีรัมย์ โฆษกกองทัพบกระบุว่าการกระทำดังกล่าวอาจเข้าข่ายเป็นการยั่วยุและละเมิดมาตรการลดความตึงเครียดตามถ้อยแถลงร่วมของ GBC โดยมองว่าฝ่ายกัมพูชายังคงมีท่าทีเป็นปฏิปักษ์และมีเจตนายั่วยุต่อฝ่ายไทยซึ่งอาจจำเป็นต้องพิจารณามาตรการตอบโต้เพื่อรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน พลตรีวินไทยระบุนะครับว่าจากท่าทีและการกระทำของฝ่ายกัมพูชาในช่วงวันแรกของข้อตกลงหยุดยิง อาจมีความจำเป็นต้องพิจารณาทบทวนการปล่อยตัวเชลยศึก 18 นายครับ หลังครบระยะเวลาเฝ้าระวัง 72 ชั่วโมง ขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการติดตามและประเมินสถานการณ์นะครับ ซึ่งถ้าผ่านมาแล้ว 48 ชั่วโมงถ้าพบความผิดปกติจะชี้แจงอีกครั้ง และช่วงเฝ้าระวัง 72 ชั่วโมงจะครบกำหนดวันพรุ่งนี้ตอนเที่ยง โดยขณะนี้กำลังพลของฝ่ายไทยยังอยู่ที่ตั้งเดิมไม่มีการปรับกำลังเข้าออกและยังปฏิบัติตามถ้อยแถลงร่วมอย่างเคร่งครัดพร้อมเดินหน้าภารกิจด้านความมั่นคงในพื้นที่รับผิดชอบ พลตรีวินไทยกล่าวเพิ่มเติมว่าในหลายพื้นที่ฝ่ายไทยเข้าควบคุมพบปัญหาการวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลจำนวนมาก ส่งผลให้การปฏิบัติงานของกำลังพลเป็นไปด้วยความยากลำบากนอกจากนี้โฆษกกองทัพบกยังเปิดเผยถึงการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพโดยระบุว่าผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้กล่าวแสดงความเสียใจต่อกำลังพลที่เสียชีวิตและบาดเจ็บพร้อมให้กำลังใจและขอให้ผู้บัญชาการเหล่าทัพรวมถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคงความสัมพันธ์อันดีและมีความเป็นปึกแผ่นเพื่อเกื้อกูลในการปฏิบัติงานเพื่อประเทศชาติต่อไปนะครับ ในทางระหว่างประเทศวันนี้ มีรายงานมาว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านศรีศักดิ์พวงเกตแก้วครับได้หารือกับ3ฝ่ายก็คือมีจีนนำโดยรัฐมนตรีต่างประเทศจีนนายหวังอี้ รัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชานายปรักสุคน และท่านศรีศักดิ์ของไทยครับ รายงานว่าการประชุมเป็นไปด้วยดี ฝ่ายไทยนั้นถือว่าบรรลุผลตามที่เราคาดหวังเพราะบทบาทฝ่ายจีนไม่ใช่การแทรกแซงแต่เป็นการอำนวยความสะดวกครับ ขณะนี้มีข้อตกลงหยุดยิงไทยต้องการให้หยุดยิงมีความยั่งยืนและปฏิบัติตามข้อตกลงไม่ให้เกิดเหตุในพื้นที่ชิงความได้เปรียบหรือยั่วยุเพื่อสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจรวมถึงการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ไทยเราให้ความสำคัญ หากสามารถปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงให้มีความยั่งยืนไทยกัมพูชาจะสามารถพูดคุยเดินหน้าความสัมพันธ์ต่อไปอย่างเป็นขั้นเป็นตอนแต่ตอนนี้ประเทศไทยย้ำถึงความจริงใจผ่านการหยุดยิงอย่างยั่งยืนนะครับ หลังจากนั้นจะต้องดำเนินการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกัน ลดกำลังทั้งสองฝ่ายลดอาวุธหนักเก็บกู้ทุ่นระเบิด การหยุดยิงที่จะครบ72ชั่วโมงนั้นเนี่ย หลังจากประเทศไทยเรา ทำการติดตามแล้วเป็นผลตามที่เราตั้งใจเราจึงจะส่งคืนเชลยศึกชาวกัมพูชา18คน ซึ่งไทยจะดำเนินการผ่านคณะกรรมการกาชาดสากลให้เป็นสักขีพยานนะครับ ท่านศรีศักดิ์ยังยืนยันว่าในการพูดคุยนั้นไม่มีการคุยถึงการเปิดด่านพรมแดนซึ่งถือเป็นขั้นตอนต่อไปต้องรอให้การหยุดยิงมีความยั่งยืนก่อนจะเริ่มดำเนินการในขั้นตอนนี้ ฝ่ายจีนพร้อมให้การช่วยเหลือแต่จะไม่แทรกแซงและพยายามเข้าใจบทบาทหน้าที่ของแต่ละฝ่ายด้วยนะครับ ก่อนจะปิดท้ายว่าบทบาทของสหรัฐและจีนต่อสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเป็นการอำนวยความสะดวกเพื่อให้เกิดการพูดคุยแต่ในการพูดคุยนั้นฝ่ายจีนก็ไม่ได้ชี้นำ จีนอยากแสดงบทบาทในฐานะประเทศที่มีความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศไม่ได้แทรกแซงและฝ่ายไทยก็ได้ขอให้เป็นไปตามจังหวะไม่ใช่แรงกดดันจากประเทศที่3ส่วนจากนี้จะมีข้อกังวลในเชิงภูมิรัฐศาสตร์จุดยืนไทยบนเวทีโลกหรือไม่ ท่านศรีศักดิ์ระบุว่าปัญหาไทยกัมพูชาแม้ที่ผ่านมากัมพูชาจะใช้แรงกดดันจากประชาคมโลกแต่ฝ่ายไทยย้ำตลอดว่าจะต้องเป็นไปตามกลไกทวิภาคีคือสองชาติและตามจังหวะเวลา พร้อมมองว่าฝ่ายไทยได้เดินทางมาถูกทางแล้วด้วยครับ ความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีวันนี้นะครับลงพื้นที่จังหวัดอีสานใต้นะครับไปที่จังหวัดบุรีรัมย์โดยนายกก็รายงานการพูดคุยระหว่างจีนไทยและก็กัมพูชาว่าสถานการณ์และบรรยากาศนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีสัญญาณที่ดีแล้วก็ได้ฝากบอกประชาชนนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้นั้นยังเรียบร้อยไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงโดยนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ย้ำว่าในห้วงเวลา 72 ชั่วโมงตามข้อตกลงที่ลงนามโดย Joint Statement จะครบกำหนดวันพรุ่งนี้ตอนเที่ยง ตอนนี้ยังได้รับรายงานว่าสถานการณ์ทั่วไปเรียบร้อยดีครับ
ก็โดยทั่วไปเรียบร้อยดีครับผมก็ได้รับรายงานจากทางฝ่าย ความมั่นคงแล้วก็ได้รับรายงานจากทางฝ่ายกองทัพ ยังไม่มีรายงานด้านนั้น ครับ ก็ เราก็มีการเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ว่าไม่เฝ้าระวังเพียงแต่ว่าต่างฝ่ายต่างก็ หยุดยิงแล้วก็ระงับลดระดับความรุนแรงลงไป นะครับจน เป็นศูนย์ในเรื่องของการโจมตีซึ่งกันและกัน ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้มีการป้องกันหรือการเตรียมพร้อมใดๆนะครับ
ประเด็นสำคัญนายกได้ใช้โอกาสนี้ชี้แจงกับคนไทยนะครับกระแสข่าวว่าทางจีนให้เงินช่วยเหลือกัมพูชาจากสงคราม 20 ล้านหยวนข้อที่จริงคือไทยนั้นได้รับข้อเสนอนี้ด้วยนะครับทางการจีนเนี่ยแจ้งมาแล้วส่วนไทยจะรับข้อเสนอหรือไม่เราต้องมาพิจารณาร่วมกันจากการพูดคุยของรัฐมนตรีศรีหศักดิ์นะครับแต่ในโซเชียลเนี่ยไปบอกว่าไหนบอกว่าจีนเป็นกลางทำไมดูแลแต่กัมพูชาไม่เห็นดูแลประเทศไทยเลย นายกบอกว่าต้องฟังข่าวจากทางราชการเพราะตอนนี้มีข่าววิเคราะห์อะไรเต็มไปหมดจึงขอให้ยึดข่าวจากทางราชการเป็นหลักนะครับและย้ำในเรื่องของความปลอดภัยเมื่อประชาชนนั้นกลับไปสู่สถานที่อพยพแล้วการลงพื้นที่อีสานใต้ของนายกรัฐมนตรีแม้ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นการดูแลความเรียบร้อยบ้านเรือนประชาชนที่อพยพกลับจากศูนย์อพยพแต่ในอีกทางหนึ่งคุณผู้ชมครับเหมือนนายกเนี่ยตั้งใจไปทำพิธีบวงสรวงหนึ่งซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับโดยวันนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลเป็นประธานพิธีบวงสรวงปิดทองเบิกฟ้าสักการะบูชามหารัชกาลที่1ณบริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับและแน่นอนฮะ เจ้าบ้านอย่างคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ได้มานั่งร่วมบวงสรวงพิธีบวงสรวงดังกล่าวใต้ฉัตรเงิน9ชั้นนะ แล้วฉัตรเงินเนี่ยคุณผู้ชมมีกว่า360ต้นนะครับ มีเสาต้นหนึ่งหมายเลข37ครับ ตรงกับหมายเลขผู้สมัครบัญชีรายชื่อของพรรคภูมิใจไทย ที่จับได้เมื่อวานนี้ นายกรัฐมนตรีก็เลยไปทำพิธีคือปิดทองที่เสาต้นที่37ครับ เป็นการเอาฤกษ์เอาชัยในพิธีบวงสรวงครั้งนี้ ผู้สื่อข่าวเนี่ยพยายามสอบถาม ว่าเบอร์37เด็ดอย่างไร นายกอนุทินไม่ได้ตอบคำถามนี้ แต่คนที่ตอบคือคุณเนวินชิดชอบ บอกว่า37ก็เด็ดตรงที่ชาวบ้านเลือกนี่แหละ จากนั้นนายอนุทินถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ที่ได้มาหยุดที่เสาต้นที่37และชี้นิ้ว ยิ้มและหัวเราะก่อนจะมาปิดทองที่ฐานนำสีผึ้งทาบริเวณต้นหมายเลข37ก่อนจะติดทองทับ ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเลขดังกล่าวมงคลอย่างไรถึงใส่ใจขนาดนี้ นายอนุทินท่องบทสวด จากนั้นนายเนวินครับมีจังหวะที่มอบส้มให้กับนายกอนุทิน1ลูกด้วย ลองไปดูว่านายกพูดคำว่าอะไร
ท่านนายก เสาต้นนี้มงคลอะไรพิเศษครับ เสาต้นนี้ทำไมดู เลขมงคลเหรอครับ สาธุ ส้มหวานไหมครับ ก็มีเม็ดไหมฮะ กลัวเม็ดติดคอไหมครับ
นี่นะฮะนักข่าวก็พยายามถามว่าส้มในเม็ดเยอะไหม ท่านนายกอนุทินบอกถามแบบนี้ไม่ได้หวังดีแน่นอน ก็เลยบอกว่าก็กลัวว่าเดี๋ยวเม็ดส้มมันจะติดคอ นายกก็เลยตอบว่ากลืนเข้าไปเดี๋ยวก็ย่อยสลายหมดนะครับการทั้งกินส้มการทั้งทำพิธีบวงสรวงที่ต้นหมายเลข37นั้นก็ดูเหมือนว่าหวังผลในความเป็นสิริมงคลกับเลขที่ได้ในทางการเมืองนะครับก็ต้องรอติดตามว่าถึงเวลาหาเสียงเลือกตั้งจริงจะเป็นอย่างไรนะครับ